ค่ะ รู้หรือไม่หากสมองของคนเราขาดออกซิเจนเกิน 4 นาที อาจทำให้สมองเสียหายได้นะคะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชธานีวิทยาเขตอุดรธานีค่ะ การ CPR หรือ Cardiopulmonary Resuscitation คือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังจะหยุดหายใจ หรือมีภาวะหัวใจกำลังจะหยุดเต้นอย่างเร่งด่วนค่ะ เช่น การได้รับอุบัติเหตุต่างๆ การจมน้ำ การสูดสำลักควันไฟ หรือมีภาวะหัวใจวายค่ะ ถึงคุณไม่ใช่หมอ หรือบุคลากรทางการแพทย์ คุณก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ เรามาเรียนรู้การ CPR และการใช้เครื่อง AED เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรา มือ และเครื่องกระตุกไฟฟ้า AED เราพร้อมกันหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณรอบๆตัวผู้ป่วย เช่น ของมีคม ไฟ ไฟฟ้า น้ำมัน น้ำ และสิ่งอันตรายอื่นๆหรือไม่
เช็คดูว่าผู้ป่วยหมดสติจริง ด้วยการตีที่ไหล่แล้วเรียกด้วยเสียงดังๆ 4-5 ครั้งนะครับ
คุณคะ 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 คุณคะ
รีบโทรหา 1669 แจ้งทีมช่วยเหลือ และให้นำเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติ AED มา
สำหรับการทำ CPR 2020 ผู้ช่วยเหลือและผู้ป่วยต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับการ CPR 2020 นะคะ สามารถทำได้ทันที หากพบผู้ป่วยหมดสติ ปลุกเรียกไม่ตื่น ก็สามารถทำ CPR ได้ทันทีค่ะ เริ่มการทำ CPR นั่งคุกเข่าข้างผู้ป่วย วางสันมือข้างหนึ่ง ตรงกลางระหว่างหน้าอก ระดับเดียวกันกับหัวนมพอดี และวางมืออีกข้าง ประสานกันไว้ เริ่มการกดหน้าอก ด้วยความลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร ด้วยอัตราเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ให้นึกถึงความเร็วของเพลง แสงสุดท้ายกันนะคะ เมื่อเครื่อง AED มาถึง ให้เปิดเครื่องค่ะ แล้วจากนั้นติดแผ่นแรกที่หน้าอกขวาด้านบน แผ่นที่ 2 หน้าอกล่างซ้าย ก่อนกดปุ่มช็อค ให้ทำตามคำแนะนำของเครื่อง แนะนำให้ทำการช็อคไฟฟ้าหัวใจคนไข้
ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย
กดปุ่มช็อคและรอฟังเครื่องพิจารณา หากเครื่องสั่งว่าให้ทำ CPR ต่อ ให้เริ่มทำการ CPR ได้ทันที แต่ถ้าหากเครื่องสั่งว่าให้หยุดการทำ CPR ให้หยุดได้ทันที และรอทีมช่วยเหลือ
เรามาทวนกันค่ะ เมื่อเจอเหตุฉุกเฉินกับผู้ป่วย 1. ตั้งสติ 2. โทรแจ้ง 1669 3. CPR ปั๊มหัวใจ 100 ครั้งถึง 120 ครั้งต่อนาที 4. ใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ AED ทำสลับกันไปค่ะ
ความรู้เบื้องต้นในการช่วยชีวิตในยามฉุกเฉินถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ผู้ป่วยหรือคนรอบข้างที่เรารักมีโอกาสที่จะรอดถึง 50% ด้วยความรักและความห่วงใยจาก RTU UEC Nurse